Honda City ครับ ปี 2003 สีสันรอบคัน 80-90% บวกๆนะครับ มีริ้วรอย บ้างตามการใช้งานนะครับ หลังคามีแดดเลียบ้างเล็กน้อย จัดทรงใส่แม็กเรียบร้อยครับ ยางพอได้ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดนะครับ แผงซาวคู่หน้า เครื่องเสียงเต็มลำนะครับ แอร์เย็นๆกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมด4บานนะครับ เบาะหลังมีแตกลายงาบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามสภาพนะครับ โดยรวมรถทรงสวยครับ ปลายท่อแต่งซิ่ง เครื่องเสียงเต็มลำครับ ชุดใหญ่เลย ของครบๆไปไล่ใส่เอาครับ ประมาณนี้เลยครับ กุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวตาร์ทเครื่องให้ฟัง รถเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษี66ไม่ขาด รถจำนวนนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ ลองดูลองชมดูครับ